สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาทำการ ดูวิธีการลบประวัติการโทรจาก line out นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ ไลน์ จากนั้น จิ้มคำว่า หน้าหลัก เราดูคำว่าบริการนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการกด คำว่าดูทั้งหมด นะครับเมื่อกดดูทั้งหมดแล้วเราก็เลื่อนมาดูคำว่า line out นี่ครับกดไปนะครับ ถ้าเราต้องการลบประวัติการโทรนะครับ ก็ทำการ จิ้มค้างไว้นะครับ ขึ้นว่าลบประวัติการโทร นี่ครับก็ทำการจิ้มอีกครั้งหนึ่งก็ลบแล้วนะครับนี่ครับจิ้มค้างไว้ลักษณะนี้ครับก็จะขึ้นมา นี่ครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนเขาอาจต้องการที่จะลบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ